วันนี้จะมา รีวิว กวักมรกตนะคะที่ คุณแม่โทรหานะคุณแม่นิสาที่อยู่จังหวัดนนทบุรีนะคะ บอกว่าโอนเงินมาให้แล้ว หนึ่งพัน บาท จองไว้ ตอนนี้กำลังคิดว่า ต้นที่คุณแม่อยากได้นะคะต้น เก้าร้อยเก้าสิบแต่เก้าร้อยเก้าสิบกิ๊กกี้ส่งให้กับคุณกัญญา เรียบร้อยแล้วนะคะคุณกัญญาทักมาก่อนก็เลยส่งให้คุณกัญญาก่อนตอนนี้เหลือต้นหกร้อยห้าสิบบาท ถ่ายไกลๆเพราะว่าร้อน กลัวดำทุกคน เดี๋ยวกลุ่มนั้นเดี๋ยวเกกี้จะถ่ายอีกรอบหนึ่งนะตอนนี้อยู่ในร่ม กลุ่มนี้นะคะก็เป็น ไม้เทวบุตรนะคะ ว่านเทวบุตรหรือไม้แย่แย่ กลุ่มนี้เตรียมส่งให้กับเพื่อนของเรานะคะ ส่วนต้นนี้นะคะ ต้นนี้เดิมทีเป็นยอดยอดยังไม่แก่นะคะทุกคน ยอดยังไม่แก่ มีกาบใบ กรณีกาบใบแบบนี้นะคะเราก็เฉือน ประมาณนี้ค่ะ เฉือนประมาณไหนประมาณนี้เลยค่ะ ไม่แก่มากนะคะ ไม่อ่อนมากประมาณนี้พอดีพอดี กาบใบประมาณนี้แหละค่ะ ให้เราเฉือน เฉือนด้านตรงข้ามกับกาบใบนะคะ นี่เฉือนไปแล้วนะเฉือนไปแล้วก็มารอลุ้นค่ะว่าจะมี ยอดใหม่หรือว่าต้นลูก ไม่เกินหนึ่งเดือนค่ะปกติเวลาเราเฉือนเดี๋ยวแอบส่องดูนะ เปิดแฟลชแป๊บนึง แดดร้อนตาลาย ว้าวมี มียอดใหม่แล้วค่ะทุกคน ดังนั้นนะคะเพื่อนๆคนไหนที่ปลูกกวักมรกตนะคะทุกชนิดนะคะ โดยเฉพาะกวักมรกตด่างเนี่ยเป็นกวักมรกตที่ราคาสูงดังนั้นเนี่ยเวลาเราปลูกถ้าเจอกาบใบลักษณะแบบนี้ก็อย่ามองข้ามนะคะ ถ้าเราไม่ ไม่เฉือนจะมีโอกาสมีลูกไหม ก็มีโอกาสนะคะ แต่ว่าโอกาสที่เราเจอเนี่ยไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะทุกคน ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าเราเฉือน ด้านตรงข้ามนะคะ โอกาสเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ ไม่เคยพลาด ดังนั้นเราก็ไม่อยากพลาดโอกาสใช่ไหมคะ อ่า อย่างกรณีก้านนี้นะคะ ก้านนี้ก่อนหน้านี้ก็เป็นยอดอ่อน เราตัดต้นแม่ไปขาย อันนี้คือต้นแม่นะ ต้นแม่ต้นนี้ถ้าจำไม่ผิดเป็นต้นที่ ส่งให้กับ น้องที่อยู่จังหวัดสมุทรสงครามนะคะ ตัดให้สองก้านนะคะ ส่วนต้นนี้เป็นต้นลูก พอลูกโผล่ขึ้นมาแล้วก็มีกาบใบเนี่ย เราก็จะทำการเฉือน นะคะ เพื่อที่จะรักษาต้นลูกก่อนที่เราจะตัดต้นแม่ไปขาย กระถางนี้เหลืออยู่สองก้านเนี่ยแหละค่ะ ก่อนหน้านี้เป็นก้านอ่อนใช่ไหมคะ ซึ่งก้านนี้เป็นก้านพี่นะ อันนี้เป็นก้านน้องดูจากใบนะคะ ใบพี่จะสีเข้มกว่าก้านน้อง ก้านน้องยังอ่อนๆอยู่ ก่อนหน้านี้เนี่ย เรากันลืม เราก็เลยเฉือน อันนี้คือกาบใบแห้งนะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนดูว่าหลังจากที่เราเฉือนไปแล้วเนี่ย เขามี ยอดใหม่หรือมีต้นลูกจริงหรือไม่นะคะ ที่ที่ต้องขยับแบบนี้นะคะ ทุกคนดูก้านนะ แบบว่ามือเราหนักค่ะทุกคน เราเฉือนช่วงเวลากลางคืนกลัวลืม กลัวลืมก็เลยเฉือน เฉือนอย่างแรงเลยค่ะทุกคนดู เฉือนแบบเกินครึ่งต้นเลยนะ เกินครึ่งก้านเลยค่ะ แผลยังแบบ ประมาณนี้เลยนะคะทุกคน แผลแบบลึกมาก แต่เนื่องจากว่า เราไม่อยากเสียโอกาสนะคะ อย่างที่บอกถ้าเจอกรณีที่มีกาบใบนะคะ เราก็เลยจัดการเฉือน ด้านนี้ พอเฉือนเสร็จแล้วนะคะ เราก็รอระยะเวลาให้ตรงกาบใบเนี่ยนะคะ แห้ง พอกาบใบแห้งเนี่ย เราก็จะเช็คดูได้เลยค่ะว่า มียอดใหม่หรือไม่ ทุกคนดูพร้อมๆกันนะคะ เราก็ยังไม่ได้ดู กิกกี้ยังไม่ได้เช็คเหมือนกัน แถมแถมแถม เดี๋ยวนะ ดินเยอะไปหน่อย อ๋อ นี่ไงคะทุกคน ยอดใหม่ อันนี้คือเราดึงออกก็ได้นะคะ ถ้ากาบใบแห้ง เราก็จะได้ยอดใหม่ เห็นชัดไหมเนี่ย ตอนนี้แดดร้อนมากเลย กิกกี้ก็เลยมองไม่ค่อยชัด ตรงนี้นะคะ ตรงนี้คือยอดนะคะ ส่วนกาบใบก้านนี้นะคะ เช็คอีกรอบหนึ่ง มียอดใหม่แล้วนะ แต่เราให้กาบใบแห้งก่อนเราค่อยแกะออกนะคะ ดังนั้นเนี่ยนะคะ ขอย้ำอีกรอบหนึ่งว่า ถ้าเราใช้วิธีการ เฉือนบริเวณกาบใบนะคะ ขณะที่ใบ ประมาณนี้นะคะ เราก็จะได้ยอดใหม่แบบนี้ค่ะ ก้านนี้นะคะมียอดใหม่ มียอดใหม่ อืม อยากจะให้ก้านนี้นะคะ กับคุณแม่นิสา เพราะว่า จะตัดทั้งโคนให้เลยค่ะ เอาแบบว่า ไม่ต้องเฉือนตรงนี้นะคะ จะตัด จะตัดตรงนี้เพื่อให้ได้หน่อใหม่แล้วก็ยอดใหม่ ให้กับคุณแม่นิสานะคะ เอาไปปลูก ส่วนยอดนี้นะคะ ยอดนี้แบบ